You've been missing me. You've been telling people things you shouldn't be. Like when we creep out, she ain't a
เอ่อก็สวัสดีนะคะกับ jk kik เลยวันนี้ <laughs> จะเป็นเพลงเพลงที่มันมันสักนิดนึงซึ่งอยากจะบอกก่อนเลยว่าขอห้ามให้คุณผู้ชายอย่าเข้ามาดูเลยนะคะ อาจจะตกใจเอ๊ะนี่คืออะไรอะไรอย่างงี้กับวันนี้วันนี้จะมีวิธีการดูแลจุดซ่อนเร้นของสาวๆนั่นเองผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมีจุดซ่อนเร้นผู้ชายก็มีแต่ผู้หญิงเนี่ยจะสำคัญมากกว่า คือการดูแลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องน้อยของเรา น้องน้อยนะ คุณสาวๆเนี่ยก็อย่ามองข้ามมันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าล้างไม่สะอาดแล้วเนี่ย หรือว่าอาจจะดูแลไม่ถูกวิธีบ้างอะไรบ้าง โรคเนี่ยมันก็ไม่พึงประสงค์ที่จะถามหารายได้เอาเหมือนกัน เราก็จึงมีเคล็ดลับในการดูแลทำความสะอาด น้องน้อยของเราของผู้หญิงมาฝากกันอย่างแรกเลย คุณต้องอาบน้ำคุณก็ต้องทำความสะอาดทุกวันเช่นเดียวกันเช้าแล้วก็เย็นด้วยเอ่อด้วยน้ำแล้วก็สบู่นะคะ แล้วก็จะต้องพอหลังจากอาบน้ำเสร็จ ทำสบู่เอ่อล้างด้วยสบู่เสร็จอะไรเสร็จ แล้วก็ซับให้แห้งด้วยผ้าเช็ดตัวที่สะอาดแล้วก็อ่อนนุ่ม ไม่ควรที่จะเช็ดถูแรงๆนะคะ เนื่องจากว่าผิวหนังบริเวณนี้เนี่ยมันอ่อน มันเขาเรียกว่ามันละเอียดอ่อนมาก คือมันแบบค่อนข้างที่จะยังไงอะ เป็นหนังที่มันบางนึกออกไหมมันมันอ่อนโยน มันต้องมันก็เหมือนกับใต้ตาเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำเขาให้อ่อนโยน บริเวณซอก หลืบและ <laughs> รอยพับของแคมนอก <laughs> ไม่ค่อยกล้าพูดเลยจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันมีคราบไคลหมักหมม ก็คือที่เอาเอาอย่างนี้นะคะ ที่พูดเนี่ยเพราะว่าเออแบบเราอ่านเจออย่างเงี้ยเราก็อยากจะแนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับผู้หญิงเราบ้าง คือบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยเห็นเรื่องดีๆแบบนี้แต่เหมือนกับขี้เกียจอ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็กิ๊กก็เหมือนกับทำมาจนชินแล้วค่ะ ก็เลยแบบอืมมันก็ยังดีที่มีคนเข้ามาก็ดีแล้ว แต่ก็ไม่ไม่ได้เสียใจแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแบบบางคนมันก็อาจจะต้องมีคนว่าแล้วคนไม่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเนาะก็อืมยอมรับได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราก็อ่ะเข้าเรื่องกันต่อเลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีคราบไคลหมักหมมเนี่ยก็ให้ล้างด้วยน้ำอุ่น น้ำอุ่นๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปรับ น้ำอุ่น เพราะว่าช่วงตอนนี้คงจะไม่มีใครซื้อเครื่องปรับน้ำอุ่นเด็ดขาดก็อาจจะต้มน้ำอุ่นเอาก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้สำลี สำลีเนี่ยพันปลายไม้ชุบน้ำอุ่นเช็ด หากว่าจะใช้น้ำยาอนามัยควรที่จะเลือกที่มีความเป็นกรดด่างใกล้เคียงกับผิวมากที่สุดประมาณ ห้าจุดห้า ไม่ควรที่จะแรงมากเกินไป ควรที่จะเป็นธรรมชาติอ่อนโยนนะคะ ต่อไปไม่สวนล่างช่องคลอด ด้วยเอ่อไม่สวน โทษทีค่ะ ไม่สวนล้างช่องคลอดคือด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็สารเคมีที่มันเป็นน้ำยาเนี่ยจะไปทำลายเอ่อจะ น้ำยาจะไปทำลายแบคทีเรียแลคโตเบซิลัสเออนะ ซึ่งก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ซึ่งว่ามันจะช่วยปรับสภาพในช่องคลอดให้มันเป็นกรดอ่อนๆ มันจะทำให้เชื้อราหรือว่าแบคทีเรียที่มันเป็นอันตรายเนี่ยไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้และเอ่อเจริญเติบโตได้และช่องคลอดเนี่ยก็จะมีการทำความสะอาดภายในตัวเองอยู่แล้วนะคะ โดยมันจะขับออกมาเป็นตกขาวนั่นเอง ซึ่งมันจะมีน้อยมากต่างกันไปนะคะ ต่อไปขนอ่อนๆ ขนอ่อนๆภายนอกนั้นเนี่ยธรรมชาติมันมีไว้เพื่อที่จะเอ่อความสวยงามเอ่อไว้ปกป้องไว้ปกป้องกันไม่ให้ ความชุ่มชื้นระเหยออกมา จึงไม่ควรที่จะถอนโกนหรือว่าย้อมสี <laughs> บางคนมีนะจ๊ะ ย้อมสีเอ่อด้านล่างของเราเพียงแค่เล็บตัด แต่งก็พอแล้ว เพียงแค่มันเออบางคนมันก็อาจจะมีเล็มเล็ม <laughs> แต่กิ๊กก็ไม่รู้สิ ไม่เคยเหมือนกัน <laughs> บางคนก็มีที่เคยออกข่าวจำได้มาอูนเมื่อหลายปีก่อนที่แบบว่ามี คนนั่งมอไซค์ล้มขวบมาไม่ใส่กางเกงในเห็นโอ้ย้อมสีด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะ ก็ชอบอย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นไม่ไม่ผิดนี่เพราะอะไรไม่มีใครรู้อ่ะ ช่วงเวลาที่มีประจำเดือนค่ะ ควรที่จะเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ แล้วก็การใช้ผ้าอนามัยเนี่ยแบบสอด มันจะมีแบบสอดก็ควรที่จะเลือกที่มันสะอาดปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ไม่ควรที่จะเก็บผ้าอนามัยไว้ในที่อับชื้น เพราะว่ามันทำให้มันมีเชื้อราได้ง่าย แล้วก็การใช้ผ้าอนามัยแผ่นเล็กๆเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยจะทำให้อับชื้นแล้วก็ติดเชื้อได้นะคะ ต่อไปกางเกงในควรที่จะมีเนื้อผ้าบางเบา ไม่ใช่เป็นเนื้อแบบเนื้อหนาหรือว่าเนื้อพวกแบบ หนาๆหรือว่าเนื้อแบบยังไงอ่ะกิ๊กอธิบายไม่ถูก ก็คือมันจะเป็น คือถ้าเกิดว่าใช้เอาง่ายๆใช้บางๆอ่ะใช้แบบ คืออธิบายกิ๊กก็ไม่รู้ว่ามันใช้เนื้อผ้าอะไร ก็เอาเป็นว่าเอาให้มันใส่สบายบางๆหลวมๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะช่วยให้ความอับชื้นของอวัยวะเพศไม่ควรที่จะอับหรือว่าจะหลวมจนไม่ควรที่จะคับจนหรือว่าจะหลวมจนเกินไป อย่างที่เราบอกว่ามันต้องใส่มันพอดีไม่ว่าจะเป็นยกทรงกางเกงในอะไรก็ตาม และก็ควรที่จะซักตากให้แห้งก่อนนำมาใช้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยฆ่าเชื้อรา และก็ไม่ควรที่จะใช้กางเกงในร่วมกับคนอื่น อันนี้เราก็ควรที่จะรู้กันแล้ว เพราะว่าเราเรียนสุขศึกษามาตั้งโอ้โหกี่ปีแล้วเนาะ มันก็สอนเรื่องนี้ว่าอย่าใช้เสื้อผ้ากับผู้อื่นนะคะ ต่อไปทุกครั้งหลังถ่ายอุจจาระค่ะ หรือว่าปัสสาวะควรที่จะใช้น้ำสะอาดสะอาดให้ ล้างเนี่ยให้มันสะอาดแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยซับให้แห้ง คือบางคนล้างน้ำเสร็จปุ๊บไม่เคยเอากระดาษทิชชู่มันก็อับอะนึกออกไหมมันอับ มันก็แบบ เออล้างเสร็จก็ใส่เลยอย่างเงี้ยมันก็อับแทนที่จะเอากระดาษทิชชู่ซับให้มันแห้งก่อนโดยเช็ดจากอวัยวะเพศไปทางทวารหนักนะคะ คือ เช็ดจากน้องน้อยอ่ะ ไปทางทวารหนัก ไม่ใช่เช็ดจากทวารหนักมาน้องน้อยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับจะมีเชื้อโรค เออเหมือนกับจะมีเชื้อโรคเพื่อไม่ให้เชื้อโรคจากทวารหนักเนี่ยมันติดต่อยังช่องคลอดนั่นเอง และข้อสุดท้ายควรที่จะรู้จักสังเกตความผิดปกติต่างๆบริเวณอวัยวะเพศของเรา อย่างเช่นการคันในช่องคลอด ตกขาวมากจนผิดปกติ ถ้าเกิดว่ามันผิดปกติก็ไปพบหมอเถอะไม่ต้องอายเขาหรืออาจจะซื้อยาปรึกษาหมอก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออหรือว่าอาจจะมีอวัยวะเพศมีกลิ่นเหม็นมาก หรือว่าจะเป็นกลิ่นคาวปลาที่เราเคยพูดเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ ตกขาวเนี่ยมันจะมีสีผิดปกติไปจากเดิม หรือว่าเอ่อเวลาปัสสาวะแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บเหมือนปัสสาวะไม่สุด คือมันเหมือนกับเยี่ยวออกมา เอ่อ มัน มัน มันไม่ได้ คือมัน มันแสบอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ ควรไปพบแพทย์เพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยแล้วก็รักษาที่ถูกต้องเลยนะคะ วันนี้ เอ่อ ต้องขอขอบคุณที่มาจาก thai health dot com dot thailand นั่นเอง dot thai เออ น่าจะใช่ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วคิดว่า คิดคิดว่านะ ทุกคนน่าจะได้ความรู้อะไรที่กลับไปเกี่ยวกับผู้หญิงเรานั่นแหละ คือกิ๊กก็รักผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้ผู้หญิงได้สิ่งที่ดี แต่ว่า เออบางคนก็จะคิดว่า เฮ้ย อยู่ดีมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไร ไม่เข้าใจแบบตลกมากหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากจะให้รู้ไว้ว่า เออ มันไม่ใช่เรื่องตลก และกิ๊กก็ไม่คิดว่ามันตลกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ลาไปก่อน ก็กับ jk kik สวัสดีค่ะ
Around. Haven't you heard the rumors? You said your soul, you got your head in the clouds, you feel so like.